สะระแหน่ถือว่าเป็นผักที่สามารถที่จะปลูกครั้งเดียวแล้วสามารถเก็บกินได้เป็นเวลายาวนานมาก ในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคการปลูกสะระแหน่ให้ยอดใหญ่ใบสวยปลอดโรคสำหรับวิธีการทำนะครับ ถ้าเกิดเราทำให้มันเกิดรากขึ้นมาก่อน ก่อนที่จะนำไปปลูกลงในดินสะระแหน่จะไม่เหี่ยว แนะนำให้ชำก่อน การตัดนะครับเราจะตัดให้ความยาวประมาณ 10 เซนทำการลิดใบที่อยู่ข้อตาด้านล่างออกให้หมด หลังจากที่เราแต่งกิ่งแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการชำเราจะให้จมอยู่ในน้ำประมาณ 2 นิ้ว เราจะใช้เวลา 4-5 วันเขาก็จะแทงรากออกมานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปปลูกลงดินได้เลย แล้วก็ในวันนี้นะครับเรามีตัวอย่างที่เราทำมาแล้ว พร้อมที่จะปลูกลงดินได้แล้ว ตัวนี้เราใช้เวลาชำ5 วัน การชำน้ำนะครับเราไม่ควรชำไว้เกิน 10 วันหลังจากที่เราเตรียมดินใส่ภาชนะที่เราจะปลูกมาเรียบร้อย ขั้นตอนแรกให้เราทำหลุมปลูกควรที่จะทำให้ลึกประมาณครึ่งหนึ่งของท่อนพันธุ์ที่เราจะปลูก หลังจากที่เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการรดน้ำในการรดครั้งแรกของการปลูกสะระแหน่เราจะต้องเตรียมก็คือน้ำเปล่า 5 ลิตร มีน้ำปูนใส 250 ซีซีพอ ซึ่งคุณสมบัติของน้ำปูนใสจะช่วยในเรื่องของการควบคุมและป้องกันโรคที่จะมาเกิดกับสะระแหน่สำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับ เราสามารถที่จะให้น้ำได้ทุกวัน ต่อจากนั้นประมาณ 5-7 วัน เราสามารถที่จะให้ปุ๋ยได้เลยสำหรับตัวอย่างสะระแหน่ที่เราปลูกด้วยวิธีนี้สะระแหน่ที่อยู่กระถางใบเล็กตัวนี้เราปลูกมาเป็นเวลา 1 เดือน จะมีลักษณะการแตกกอการแตกยอดที่ค่อนข้างที่จะดี ส่วนที่อยู่ในเข่งนะครับ เข่งใบใหญ่เนี่ยเราปลูกมา 6 เดือนแล้ว ซึ่งท่านจะสังเกตเห็นว่ามีลักษณะของใบที่ค่อนข้างที่ใหญ่ๆลำต้นอวบก็ไม่มีโรคนะครับ